กายวจีของมโนน้อมเปี่ยมศรัทธา กราบองค์พระสัมมาเทพพระบาทชินวร ตั้งแต่องค์ปฐมองค์บรมชิเนนทร พระตรัสรู้ก่อนเป็นองค์แรกต้นชาติทัน อีกทั้งขอนอบน้อมกายใจของอภิวัน
อันนี้
อดีตธรรมราชัน
ชาวธรรมได้เปิดประตูมิติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ทุกพระองค์ที่ผ่านมา
แต่การแจกพิทยะต้อง
ถึงพัดพระกับนี้พุทธมีห้า
ให้ครบองค์ประกอบนะครับ นี่คือทีมที่เจ็ด
องค์นาม
ได้นำพา
สืบพุทธศาสตร์มา
เรือนาวาลำที่เจ็ด
การเวลาต่างกันไป
เพื่อนำพามนุษย์เข้ายุคศรีวิไลนะครับ
พระนามกุกุสันองค์ต้นนั้นเลิศกว่าใคร ไตรภพต่าง
เนี่ยหัวเรือใหญ่นะครับ
สิริยิ่งสุริโย องค์สองพระนามว่าพระโคนาคมโน ยศยิ่งเดชพิญโยเป็นจอมปราชญ์เลิศปัญญาองค์สามนามพุทธ
นี่ก็คือโคกหนองนานะครับ
กัสสปะธรรมราชา
สร้างไว้ให้ ผู้มาปฏิบัติธรรมได้รู้ธรรมนะรู้จักการปฏิบัตินะครับ
ม กรุณา ธิคุณยิ่งจักรวา
ไหวไหมน่ะ
ล อีกทั้งขอนอบน้อมกายใจของนมัสการ
<laughs>
พระแจ้งโพธิญาณองค์ชินนะ ปัจจุบัน นามว่าพระโคตมะสัมพุทธะ อรหันต์ ประกาศสัจธรรม
เอาเข้าร่มเข้าร่ม
ประดิษฐ์มัน
ได้มารวมกันประสานเสียงหน่อยสิ
ศาสนา นับเป็นองค์ที่สี่ในกับนี้เรียเลยมา
ไม่ต้องใช้ ไอ้คนที่มีเข็มขัดออกมาข้างหน้า
ประกาศศาสนาทรงพระชนแปดสิบพัน พระมอบธรรมวินัยไว้แทนกายตรา บนิรันดร์ มากราบเข้าทุกวัน
เดินมาทางนี้ก็ได้มันจะล่มๆ
ด้วยมหากรุณา อีกทั้งขอนอบน้อมมโนพร้อมกายวาจา
ขยายมาเรื่อยๆ
อนาคตจากมา ตรัสรู้
นี่นะครับคือจิตอาสาได้ผ่านการคัดสรร
พระศรีอานทรอการเสด็จลง มาสืบพุทธวงศ์เป็นสัมมา
มามาเดินมาอยู่ในร่ม
องค์ต่อไป คุณแห่งพระสัมมา มิอาจหาสิ่งเปรียบได้ ประมวลพระคุณใหญ่ รวมลงได้สามประการ
อ้าวเลียงเลียงเลียงหน้า
มหา
แถว
ปัญญาหนึ่งญาณลึกซึ้งสุดประมาณ
เดินมาทางนี้ แถว แถวตอนเลียงหนึ่ง
สัพพัญ ญุตญาณพระคุณแห่งชินว
อ่าแถวตอน เดินมา
ร มหา
เดินมาทีละคนโอเค
กรุณา ยิ่งมหาสีทันดร คุณแห่งพระชินว
นี่ครับเราจิตอาสาได้เดินทำ
รเป็นข้อสองต้องนำพา
เพื่อที่จะ รับทรัพย์สมบัติมนเดิมของพระศรีอริยะนะครับ
มหา บริสุทธิ์
นี่ครับคือหน้าตาผู้นำโลกนะครับ
ตัณหา เพียบพร้อมด้วยลีลาสิ้นระวัง
หาที่หลบเอาเองนะ
คุณข้อสาม พุทธะ ทุกพระองค์พระนวลทรงสามคุณงาม
อ้าวหันหน้ามาคันนี้
ข้าขอสวดประณามเพื่อบูชาพระพุทธคุณ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆ อ้าว คราวนี้ ทีมที่นำพามนุษย์เข้ายุคศรีวิไลทีมที่เท่าไหร่ ทีมที่เจ็ดชื่อทีม
ทีมมหาสอ อำนวยอรพันธ์ชวีวัน จันคราสาครอ่อนศรี ชลีอนุรักษ์พัชราพร คุณบุญ ลาตาจำจำลอง บุญสมควร